วันนี้เป็นวันพุธที่สาม กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้รู้สึกว่าหนาว ลงบ้างนะลูกหลาน ตั้งแต่วันที่หนึ่ง เขาบอกทางกรมทาง กรมอุตุเขาบอกว่าวันที่หนึ่งจะหนาว ก็เริ่มหนาวอย่างที่ว่า แต่หนาวครั้งก่อนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบเก้ารู้สึกว่าอุ่นขึ้น พออุ่นขึ้นมากับวันที่หนึ่ง เริ่มหนาวอีก แล้วก็วันที่สี่จะหนาวจึงวันที่สี่ ต่อต่อไปก็คงจะเข้า เขต ฤดูร้อนละทีนี้เพราะมันเดือนกุมภาแล้ว กุมภามีนามีนาก็รู้สึกอากาศจะร้อนขึ้นมา เมษานี่เต็มที่ เนี่ยนะดินฟ้าอากาศ ในเมืองไทยเรา มีอยู่สามฤดู ฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อน อันนี้จะจะกำลังจะเข้าเขต เข้าเขตฤดูร้อนนะนะปลายปลายไปเขตฤดูหนาวแล้ว วกวนเวียน วกวนเวียน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่ วันคืนเดือนปี มันเปลี่ยน แต่ชีวิตของเราเนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยเดินไปข้างหน้า ไม่มีถอยหลัง อย่างหลวงพ่อเนี่ยปีนี้อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ปีหน้าก็เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามไปเรื่อย ไม่หวนกลับมานับหนึ่งใหม่ ชีวิตของเรามีแต่เดินไปข้างหน้า แก่ไปเรื่อย แก่ไปถึงไหน แก่ไปถึงจุดจบของชีวิต เมื่อถึงจุดจบแล้วจะไปไหน อันนั้นต้องศึกษาแล้วทีนี้ เหมือนกับเราอยู่ในเมืองไทย ถ้าอยู่ในเมืองไทยเสร็จแล้วเนี่ยเอ๊ะ บ้านเมืองไทยมันเดือดร้อน มันหาความสุขไม่ได้ เราจะไปประเทศไหน อันนี้เราต้องศึกษาแล้วทีนี้ นี้ก็เหมือนกัน ชีวิตของเราเมื่อถึงจุดจบแล้ว เราจะไปไหน แต่มันไม่จบอยู่ที่เพียงแค่นั้นนะมันจะต้องไป ไปข้างหน้าเรื่อย จะต้องออกจาก ภพจากชาติไปแล้วมันจะต้อง เดินไปข้างหน้าอันนี้เราต้องศึกษาแหละท่าน จุดนี้นะ เพราะวิชาของพุทธศาสนาเนี่ยอุบัติขึ้นมา แล้วว่าเกิดขึ้นมาเนี่ยศึกษาในเรื่องนี้โดยตรง แต่เรื่องวิทยาศาสตร์เขาก็พูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์เขาก็พูดเกษตรศาสตร์อันนี้เรื่องจิตศาสตร์ มันเรื่องเกี่ยวกับจิตใจ นามธรรม ศึกษาเรื่องนามธรรม ของมนุษย์ พุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้ศึกษา เรื่องนามธรรม เรื่องแนวความคิด อย่างที่หลวงพ่อพูดเมื่อวาน อามิชบูชา ปฏิบัติบูชา อามิชบูชาก็คือการเป็นอยู่ ด้วยอามิส ดูแล อุปถัมภ์ประถาก เกื้อกูลหนุนกันเรื่องอามิสอามิชบูชา ปฏิบัติบูชาคือถึงทางด้านจิตใจ ใจนึกคิดเรื่องอะไร แต่อามิชบูชาเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุน ปฏิบัติบูชา แต่พระพุทธเจ้ายกย่อง เรื่อง ปฏิบัติบูชาเหนือกว่า อย่างการแนะนำสั่งสอนก็เช่นเดียวกัน การแนะนำสั่งสอนการวางศาสนาของพระพุทธเจ้า ท่านก็บอก ตรัสไว้อีกเหมือนกัน อันไหนเลิศอันไหน หย่อนกว่า ที่หย่อนกว่าก็คือ อิทธิปฏิหาริย์ การแสดงฤทธิ์ได้ อาเทศนาปฏิหาริย์ การดักใจทายใจของคนอื่นได้ อนุสาสนีปฏิหาริย์ การแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวด้วยหลักเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจตามหลักเหตุและผล อันนี้เรียกว่า อนุสาสนีปฏิหารเนี่ยเป็นเลิศ เลิศกว่าปฏิหารสองอย่าง เหมือนกับว่าอามิชบูชา กับปฏิบัติบูชาปฏิบัติบูชาเป็นเลิศกว่าอามิชบูชา อันนี้อนุสาสนีปฏิหารเนี่ย เลิศกว่า อนุสาส อิทธิปฏิหารอเทศนาปฏิหาร อิทธิปฏิหารคืออะไร อิทธิปฏิหารคือแสดงฤทธิ์ได้ ทำตัวเองคนเดียวให้เป็นหลายคนได้เหาะเหินเดินฟ้าได้ดำดินบินบนได้ พวกฤาษีชีไพรเขาทำได้พุทธศาสนานี่ทำได้ พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกผู้มีอิทธิฤทธิ์เนี่ยทำได้ เรียกว่าอิทธิฤทธิ์แสดงอิทธิฤทธิ์อิทธิปฏิหาร อเทศนาปฏิหารดักใจทายใจ คนมาหาเนี่ย นึกคิดเรื่องอะไร ดักใจทายใจได้ เป็นที่ยอมรับ นี่ว่าอเทศนาปฏิหาร อนุสาสนีปฏิหาร ผู้เข้ามาแล้วฟังอ้าง อ้างเหตุอ้างผลให้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเหตุอย่างนี้นะมันจึงเป็นผลอย่างนี้ เป็นผลอย่างนี้มันมาจากเหตุอันนั้น ทำดีอย่างนี้ จึงเป็นผลอย่างนี้ทำชั่วอย่างนั้นจึงเป็นผลอย่างนี้ อันนี้พระพุทธเจ้าท่านยกย่องว่าอนุสาสนีปฏิหารเนี่ยเป็นเลิศ แต่ว่าแสดงฤทธิ์ขึ้นมาแสดงฤทธิ์ได้ คนทั้งหลายก็ ชอบเพราะแสดงฤทธิ์ได้ แต่แสดงฤทธิ์จบแล้วก็ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปอีก คนที่ทำชั่วก็ทำชั่วคนที่ทำดีก็ทำดี อย่างเก่า ไม่มีอะไรที่จะนอกเหนือพอกพูนขึ้นไป แสดงฤทธิ์ให้ดูแล้วก็จบ ได้ยินได้ฟังแล้วก็จบ อเทศนาปฏิหารดักใจทายใจผมคิดเรื่องอะไรดักใจพูดให้ฟังได้แล้วก็จบ แต่ส่วนอนุสาสนีปฏิหารเนี่ย อ้างเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจเรื่องมันเป็น เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะเหตุผลมันเป็นอย่างนี้นะ ในพระไตรปิฎกในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยว่าอนุสาสนีปฏิหาร เลิศกว่า ปฏิหารสองอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าเราได้ทั้งสองอย่างมาประกบกัน ทั้งอิทธิปฏิหารด้วย ทั้งอเทศนาปฏิหารด้วย และก็พร้อมกับอนุสาสนีปฏิหารด้วย ก็ยิ่งเลิศ เลิศประเสริฐที่สุด เพราะเหตุใดเพราะ บริบูรณ์ แต่ถึงจะอัน เอาจุดเลิศ ไปแสดงธรรม อนุสาสนีปฏิหารไปอ้างเหตุให้ผลให้ผู้ฟังเข้าใจ แต่คนที่มีทิฏฐิมากเฮ้ย เขาพูดก็จริงอยู่เหตุผล แต่ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละแต่พอแสดงฤทธิ์ให้ดูเออใช่ เอ๊ะ คล้ายๆกับว่า อนุสาสนีปฏิหารนี่มีดีกรีขึ้นมาเลยท่านนี่ เออเพราะได้ดูอิทธิฤทธิ์ แล้วก็ดักใจทายใจได้อีกอืม เออ ที่เป็นที่ยอมรับขึ้นมาอีก สรุปแล้วก็คือ อิทธิปฏิหาริย์ก็ดีอเทศนาปฏิหาริย์ก็ดี เป็นเครื่องส่งเสริมหรือเป็นเครื่องเสริมอนุสาสนีปฏิหาริย์ มันหนีออกจากกันไม่ได้ ทั้งสามอย่าง อิทธิปฏิหาริย์ก็ดีอเทศนาปฏิหาริย์ก็ดี อนุสาสนีปฏิหาริย์ก็ดีไปด้วยกัน แต่ว่าอันไหนเลิศ ก็อย่างที่หลวงพ่อได้ชี้แจงให้ดูแสดงฤทธิ์ให้ดูแล้วให้ฟังแล้วก็จบ ก็ไม่รู้จะอะไรต่อไป เพราะไม่ไม่ไม่อ้างเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจอันนี้เป็นเหตุอันนี้เป็นผลอันนี้ทำดีอันนี้ทำชั่ว อันนี้บุญอันนี้บาป บาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ แสดงฤทธิ์ให้ดูแล้วก็จบดักใจทายใจแล้วก็จบ มันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ถ้าอนุสาสนีปฏิหาร แนะนำสั่งสอน ถ้าผู้มี เป็นถ้าว่าผู้มีอุปนิสัย มาดั้งเดิมติดภพติดชาติมาแล้วเคยเป็น ฤาษีชีไพรมาเคยปฏิบัติคุณงามความดีมาในอดีตชาติ ก็ไม่จำเป็นจะต้องแสดงฤทธิ์แสดงเดชไม่ต้องดักใจทายใจ อ้างเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจเป็นที่ยอมรับ เท่านั้นแหละ ลงลงเลยลงใจเลยเออใช่นี่เหตุผลมันเป็นอย่างนี้ เรื่องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ต้อง ปฏิบัติตนอย่างนี้นะอันนี้คือศีลนะ ศีลห้านะ <coughs> อย่าไปเบียดเบียนคนตนและผู้อื่นนะ เมื่อเมื่อเราไปเบียดเบียนเขา เขามาเบียดเบียนเรา ในเมื่อเราไปเบียดเบียนเขาใช่ เราไม่ เราไม่รู้สึกยังไงเพราะเราไปทำให้กับเขา สะใจเราอีกต่างหาก เพราะเราไปทำให้กับเขา แต่เมื่อเขามาทำให้กับเราล่ะ เเรามีความรู้สึกอย่างไร ใน เมื่อเรา จนตรอกจนมุม มีอำนาจน้อยกว่าเขาเหนือกว่าเขามาเหยียบเรานะ ในใจของเรามีความรู้สึกยังไง นั่นแหละ ในเมื่อเราไปทำให้กับเขาเขาก็เสียความรู้สึก มีความทุกข์ใจในเมื่อเขามาทำกับเรา เราก็ทุกข์ใจ นี่แหละอันนี้ก็คือกฎระเบียบนะท่านกฎหมายจะว่าศีล หรือวินัย หรือการอยู่ด้วยกันจะต้องมีกฎกติกาอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันการอยู่ด้วยกันดีไหม พวกเราก็ ถ้าไม่ ถ้าหากว่าตัวเอง มีอำนาจอยู่เอาเปรียบคนอื่นเราก็ว่าไม่ดีแหละ แต่เมื่อเราเมื่อเมื่อตัวเองด้อยกว่าเขาเมื่อไหร่ เราก็ต้องยอมรับว่าเออใช่กฎกติกากฎกติกานี่ดี เป็นที่ยอมรับ ไม่เบียดเบียนกันได้ดี เนี่ย อันนี้แหละอันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะอันนี้เราว่าศีลและวินัยศีลห้าเนี่ย ที่พวกเราดูดูใช่ ศีลห้าของพระพุทธเจ้า อย่าคิดฆ่ากัน อย่าคิดขโมยกัน อย่าคิดละลาบละล่วงในสามีภรรยาลูกหลานซึ่งกันและกัน อย่าโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงซึ่งกันและกัน อย่าไปดื่มสุราให้ขาดสติ ในเมื่อคนขาดสติแล้วน่ากลัว ทำความชั่วเสียหายได้ทุกอย่างเพราะคนขาดสตินะ ต้องสำรวมนะการอยู่ด้วยกัน ต้องให้มี กฎกติกาหรือศีล การอยู่ด้วยกันจึงจะร่มเย็นเป็นสุขได้ นี่แหละอันนี้คือหลักธรรมคำสอนพุทธะที่ท่านได้ตรัสได้บอกได้กล่าวเอาไว้ ตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปี อันนี้เราอนุสาสนีปฏิหาร เรามาพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วใช่ยอมรับ เป็นหลักธรรมที่คำสอนที่ พิสูจน์ได้ ชัดจริงชัดเจน ในเมื่อทำไปทำให้กับเขานะเขามาทำให้กับเรานะ เราไปขโมยเขาเขามาขโมยของเรา เราไปประพฤติผิดในสามีภรรยาลูกหลานของคนอื่นเขาเขามาทำให้กับเรา เราไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาเขามาต้มตุ๋นหลอกลวงโกหกเรา แล้วเขาดื่มสุราขาดสติรถเอารถมาชนเรามาเหยียบเรา เออมาใช้อาวุธมีดปืนผาหน้าไม้มาทำร้ายทำลายเราเพราะเขาขาดสติ และเป็นยังไงถ้าเราถ้าเราไปทำให้กับเขาเราเป็นยังไง เรายอมรับได้อืมอันนี้นะอนุสาสนีปฏิหาร เพราะอ้างเหตุผลให้ผู้ฟังเข้าใจยอมรับ นี่อันนี้เรียกว่าอนุสาสนีปฏิหาร อิทธิปฏิหารก็แสดงฤทธิ์ให้ดู เหินเดินฟ้าให้ดู ดักใจทายใจว่าคุณคิดเรื่องอะไรมาทำไมเพื่ออะไร แต่พอทำนายทายทักไปแล้วก็จบ แต่ถ้าได้ทั้งสามอย่างเข้ามาบวกผนวกกัน ก็เลิศประเสริฐ นี่แหละ ที่หลวงพ่อได้พูดเมื่อวานเนี่ยว่า ปฏิบัติบูชา มันเกี่ยวมันสืบ มันเป็นเครื่องเครื่องเกื้อกูลหนุนกัน กับอากับปฏิบัติบูชาอามิชบูชามันเกื้อกูลหนุนกัน กับปฏิบัติบูชา แต่มีแต่ปฏิบัติบูชาอย่างเดียวไม่มีอามิชบูชาพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้การอยู่ด้วยกันอยู่ไม่ได้ไม่มี ความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน เพราะนั้น เรามองโลกเราจะไปมอง แง่ใดแง่หนึ่งมุมใดมุมหนึ่ง จุดใดจุดหนึ่งมองภาพรวมเพราะ โลกใบนี้มันอยู่ด้วยกันด้วยด้วยภาพรวม พึ่งพาอาศัยกันมีเมตตาต่อกัน มีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันแต่ส่วนตัว แต่ส่วนตัวพระพุทธเจ้าสอนให้สมาธิ อันนั้นคือศีลกฎระเบียบการอยู่ด้วยกัน สมาธินี่ก็คือพยายามดูจิตใจของแต่ละคนแต่ละท่าน อย่าไปส่งจิตส่งใจอย่าไปเบียดเบียนตนและผู้อื่นใจของเราเนี่ยนะ ต้องดู มันมี อารมณ์อะไร <coughs> ในใจของเรา มีอารมณ์โกรธ หรือมีอารมณ์รัก หรือมันหลงว่าตัวเองจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหมใจ แต่นี้ก่อนที่เราจะรู้ในจุดนี้เนี่ยท่านบอกว่าต้องนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ในเมื่อดูลมหายใจเข้าหายใจออกสติของเราอยู่กับตัวเองทีนี้ ในเมื่ออยู่กับตัวเองแล้วก็ดูใจของตัวเองได้เมื่อจิตสงบ เป็นพื้นฐานแล้วจิตไม่ปุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านแล้วดูใจของตัวเอง เดี๋ยวนี้ใจของเราคิดเรื่องอะไร มันคิดดีแล้วมันคิดชั่ว มันคิดดีเนี่ยคิดยังไงคิดชั่วเนี่ยคิดยังไงคิดชั่วเนี่ยคือคิด โลภอยากจะได้ของเขาคิดพยาบาทปรองร้ายเขา เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม ทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่ว นรกสวรรค์ไม่มีตายแล้วศูนย์ อันนี้คือ คิดชั่ว เนี่ย คิดโลภอยากจะได้ของเขาจะทำยังไงเมื่อโลภอยากได้ของวางแผน จะคดยังไงจะโกงยังไงจะใช้วาทะยังไง จะใช้อำนาจวาสนายังไง จะใช้กฎหมายตัวไหน มันวางแผนโลภอยากได้ของเขา พยาบาทปองร้ายเขา เห็นเขาได้ดีเห็นเขาพยายาม เตะแข้งเตะขาเขา อิจฉาเขา ทำยังไงในจุดนั้นอีกเนี่ยมันออกไปจากใจทั้งหมด พอดูใจของตนเองเสร็จแล้ว มันรู้ได้แล้วว่าต้นตอของการกระทำมันออกไปจากใจ ในเมื่อคิดไม่ดีการกระทำออกไปก็ไม่ดีการพูดออกไปก็มันก็ไม่ดีเพราะอะไรเพราะมันคิดไม่ดีซะก่อนมันจึงทำไม่ดีมันจึงพูดไม่ดี ก่อนที่จะดูที่ว่าจุดที่มันไม่ดีเนี่ยเราจะดูได้ด้วยวิธีอย่างไร ถ้าคิดเอาเฉยๆเดาเอาเฉยๆเป็นไปไม่ได้นะต้องนั่งสมาธิ ต้องจิตใจให้เป็นสมาธิซะก่อนให้จิตใจเป็นหนึ่งซะก่อน รวมเป็นหนึ่งเมื่อรวมเป็นหนึ่งแล้วเราจะดูได้ดูใจจุดนั้นนะ ดูความรู้สึกนึกคิดจุดนั้นนะ ในเมื่อเราเป็น เมื่อเห็น <coughs> ใจของเราเป็นสมาธิ ดูใจของของเราแล้วรู้แล้ว ความนึกคิดจุดนั้นคืออะไร จากนั้นก็นำมาพิจารณา ในโลกนี้ ชีวิตของเราเป็นยังไงต่อไปภายภาคหน้า มันถึงจุดจบนะ มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะใจดวงนี้จะไปที่ไหน มโนดวงนี้ ความรู้สึกนึกคิดตัวนี้มันจะไปไหน พระพุทธเจ้าท่านว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลาย <coughs> มีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ ใจคือตัวไหนคือตัวผู้รู้ตัวนึกคิดเนี่ยตัวที่รู้รู้ตัวนั้นนะตัวนั้นแหละสำคัญกว่าตัวอื่นทั้งหมดในร่างกายของมนุษย์ อันนี้เราว่านามธรรมมองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่มีความรู้สึกอยู่กับทุกคน ตัวนั้นในหลักของพระพุทธศาสนาท่านให้ความสำคัญจุดนั้นมากกว่าจุดอื่น เพราะจุดนั้นเป็นต้นต่อเป็นต้นกำเนิดเป็นต้นเรื่องทั้งหลายทั้งปวง เพราะนั้นในพวกเราศึกษานะ หลักของพุทธศาสนาเนี่ยถ้าจะว่าไปก็สลับซับซ้อนพอสมควร แต่ถ้าผู้มีปัญญาแล้วก็ ตื้น ถ้ามุผู้โง่เขาเบาปัญญาแล้วก็ลึกนะ แต่ถ้าผู้มีปัญญานึกคิด ดู กันกรองไตรตรองด้วยเหตุและผลแล้ว เราจะมองเห็นได้อันไหนควรอันไหนผิดอันไหนถูก อันไหนควรปฏิบัติตนอย่างไร ควรดำเนินชีวิตอย่างไร อันไหนดีอันไหนชั่ว เราต่อไปภายภาคหน้าเราจะไปที่ไหน ตายแล้วไม่สูญนะตายเกิดนะต้องศึกษา เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะคณะทาญาติโยมลูกหลานทุกคนอันนี้หลวงพ่อ เป็นผู้ชี้ประเด็นให้พวกลูกหลานคณะทาญาติโยมฟัง ปฏิหารสาม อิทธิปฏิหารอเทศนาปฏิหารอนุสาสนีปฏิหาร ปฏิบัติบูชาอามิชบูชาอามิชบูชาปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาเลิศกว่า อาเทศนาปฏิหารเลิศกว่า แต่พึ่งพาอาศัยกัน จะไปโดดเดี่ยวอันใดอันหนึ่งไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าว่าผู้มีศรัทธาอยู่แล้ว อนุสาสนานีปฏิหารนั้นเลิศกว่า ถ้ามีผู้ผู้มีศรัทธาอยู่แล้วเนี่ย ปฏิบัติบูชาเนี่ยเลิศกว่านะ ชมชายร้องแล้วทีนี้ เอารับพรนะทีนี้เนาะ สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพ
สันตา ภาวะติโต สัพ
ภเว รามาติกันโต นิ มุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย
สุขี ที ฆา
ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง อาลังอายุโนปราโดทีโร
วันนาโนปฏิภาณโน
สุขัสสดาตเมธาวีสุขังสุอธิคัจติ อายุงดัตตวาพลังวานังสุขันจาปฏิภาณโด ทีขายุยาสวาโหติยาทายัต ปปัสสติติภวตุสัพพมังกลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต